สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาแจกเงิน ทรูมันนี่ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแจกแบบ รัวๆทีๆกันเลยนะครับ คลิปจะลงแบบแจกรัวๆเลยนะครับทุกคนถ้าใครที่อยากได้นะครับเม้นให้เยอะนะครับเม้นให้เร็วนะครับ ได้เงินแน่นอนนะครับเป็นเงิน ทรูมันนี่ นะครับทุกคนเม้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะลงเรื่อยๆลงทีๆให้เลยนะครับผมโอเคครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็สามารถที่จะติดตามหรือว่าคอมเมนต์ได้นะลุ้นรับเงินได้เลยนะครับทุกคนไม่จำกัดคนเลยนะครับยิ่งเม้นเยอะนะครับยิ่งได้นะครับทุกคนเอาง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับถ้าใครอยากได้เงินก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้รัวๆเดี๋ยวพี่จะแจกให้รัวๆนะครับต่อไปนี้นะครับจะสามารถที่จะได้เงินแบบทั้งวันนะฮะยังได้เลยนะครับก็ถ้าใครที่อยากได้นะครับก็เม้นมาเลยนะครับผม